G-View Advice ASRock King ไอ ที Network
คลิปเทค
สวัสดีครับ พบกับตั้มที่ OverclockZone ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ กล่องที่อยู่ข้างๆผมนะครับ สาวก Sony หลายๆคนอาจจะรอคอยกันอยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น Sony Xperia เอ็กซ์ สี่ นะครับ หรือว่า XZ นั่นเอง แน่นอนครับว่าหลายๆคนรอคอยกันอยู่แล้วนะครับว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมี ซี พี ยู ที่เร็วนะครับ ก็คือ ซี พี ยู ของเขาจะเป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ แน่นอนครับว่าเป็นตัวแรงเลยนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกล้องนะครับที่มีความละเอียดมากถึง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยกันหลายๆคนที่เคยเล่นตัว Xperia มาแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องกล้องนะครับ กล้องไม่ฉลาดบ้าง กล้องไม่ชัดบ้างนะครับ ถ่ายแล้วเบลอบ้าง แต่ตัวนี้เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีแล้วนะครับ ทำออกมาได้ดีเลยแหละ เพราะว่าผมลองเล่นลองถ่าย เพราะว่าตัวกล้องตัวนี้นะครับ ผมลองไปถ่ายวิดีโอด้วย การถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยมันมีการสั่นถึงห้าแกนด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันถ่ายวิดีโอแล้วแบบภาพแทบไม่ไม่สั่นเลยนะครับ เวลาเราชอบถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายเซลฟี่ตัวนี้มันจะดีมากเลยนะฮะ ก็ตัวนี้หน้าตาจะเป็นยังไง และความพิเศษจะมีอะไรบ้าง เราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ ผมอดใจรอไม่ไหวแล้วแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับตัว product เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝากล่องก็จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีลวดลายแบบนี้นะฮะ ให้ดูรอบๆ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ที่ bundle จะมีอะไรบ้าง ตรงนี้ผมขอไม่แกะให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตัวที่ผมแกะให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตัวที่ผมได้มาตัวนี้มันเป็นตัว test นะฮะ แล้วก็ตัวขายจริงเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ผมไม่รู้อีกเยอะนะครับ ว่าจะแถมอะไรมาบ้างเนี่ย ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ที่ผมได้มานะครับ ก็จะมีแค่ ตัวเครื่องแล้วก็สาย ยู เอส บี Type C เฉยๆนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว วูบแรกนะครับ หลังจากที่ผมแกะซีลพลาสติกออกนะครับ ก็ต้องสะอึกนะครับ เพราะว่าความสวยงามของเขาเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ ด้วยสีของเขานะครับ สีที่ผมได้มาตัวนี้นะครับ จะเป็นสี Forest Blue นะครับ โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยจะผลิตออกมา สาม สีด้วยกันนะครับ คือมีสี Forest Blue Platinum แล้วก็ Mineral Black นะครับ แต่ว่าตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นอย่างที่ผมบอกไปเป็น Forest Blue นะครับ สีที่ผมมองเห็นตรงนี้นะครับ มันจะสีออกแบบว่าน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีเกล็ดๆนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะฮะที่ได้เห็น เพราะว่าในกล้องเนี่ยคงไม่ได้ feel เท่าผมหรอกฮะ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ สำหรับคนที่อยากดูของจริง คงต้องไปหาตัวจริงนะครับ แล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับ ว่ามันสีสวยขนาดไหน ต้องไปสัมผัสกันเอาเองนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ ตามมาด้วยกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ามีความละเอียดสูงด้วย กล้องตัวนี้นะครับ มีความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ ตามมาด้วยลำโพงนะครับ แล้วก็โลโก้ Sony ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาด ห้าจุดสอง นิ้วด้วยกันนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Triluminos Display นะครับ ความละเอียดของเจ้าตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็อีกอย่างหนึ่งความพิเศษของหน้าจอตัวนี้นะครับ ด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นกระจกแบบโค้งมนด้วย ไม่รู้จะสังเกตเห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ตากล้องเจาะให้ดูอีกทีนะครับ ว่าตัวกระจกเนี่ยเขาจะโค้งมนขอบๆด้วยนะครับ เพื่อรับกับขอบข้างนะครับ ก็เรียกได้ว่างานประกอบมันดีนะครับ ต่อที่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีแค่รูลำโพงนะครับ ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ลำโพงตัวนี้จะมีสองตัว คือด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็ทำออกมาทำเสียงออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ ในกรณีที่เราไปเล่นเกม หรือว่าดูหนังฟังเพลงนะครับ เสียงจะออกมาได้เต็มที่มากๆ มาดูรอบๆของตัวเครื่องกันนะครับ เริ่มจากด้านบนเลย ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูหูฟัง สามจุดห้า ตามมาด้วยข้างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนตัวที่สองนะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม power on off นะครับ แล้วก็จะเป็น fingerprint ด้วยนะครับ ในกรณีที่สแกนลายนิ้วมือ ลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume นะครับ up down ตามมาด้วยปุ่ม shutter นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มแบบสองจังหวะเหมือน Sony Xperia ตัวตัวอื่นๆนะครับ ก็จะมีจังหวะแรกโฟกัสนะครับ จังหวะที่สองก็ลั่นชัตเตอร์ ด้านล่างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เห็นเลย แล้วก็ไมโครโฟนตัวตัวที่หนึ่งนะฮะ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์เรียบๆเลย มีถาดใส่ซิมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวใส่ซิมตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นตัว รอม หกสิบสี่ นะครับ เขาจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ คือจะมี รอม หกสิบสี่ กับ รอม สามสิบสอง นะครับ ถาดใส่ซิมนะครับ แกะออกมา ตัวนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าสามารถใส่ซิมได้ สอง ซิมนะครับ หรือว่าจะเลือกใส่ซิมหนึ่งแล้วก็อีกซิมหนึ่งก็เอ้ยอีกช่องหนึ่งก็ไปใส่ micro เอส ดี ได้นะครับ ตัวนี้จะออกมาเป็น สอง ตัวด้วยกัน จะมีรุ่น สามสิบสอง กิก เป็น Single RAM นะครับ หรือว่าจะเป็น Dual SIM นะครับ เป็นแบบ หกสิบสี่ กิก ตัวนี้ที่ผมได้มาจะเป็นตัว หกสิบสี่ กิก นะครับ จะสามารถใส่ได้ สอง ช่องเลย ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็หันมาแล้วก็พบกับความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ดีไซน์หรูจริงๆนะฮะ เริ่มจากด้านบนเลยนะครับ ตัวกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยกัน เป็น เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ มีระบบกันสั่น ห้า แกนอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับ ตัวเซ็นเซอร์รับภาพของเขาเนี่ยจะเป็น Exmor อาร์ เอส นะครับ แล้วก็จะเป็นเลนส์ G ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแฟลชนะครับ แอล อี ดี ต่อตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะสกรีนคำว่า Xperia นะครับ พื้นผิวโลหะตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตามศัพท์ของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่าอัลกาไรโดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับ พูดชื่อถูกหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโลหะจะเอ่อเนื้อโลหะตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะฮะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบ default ออกมาจากโรงงานเลยนะฮะ ก็เริ่มจากตัว Lock Screen นะครับ ก็แน่นอนครับว่าสามารถทำถ่ายรูปได้จากตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เรารูดไป ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้เลยนะฮะ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ Unlock นะครับ หรือว่าจะเป็นสำหรับ Google Voice นะครับ ก็สามารถใช้งานได้จากตรงนี้เช่นกัน นี่นะครับ จะเป็นหน้าจอ Home Screen แบบ default default เลยนะครับ เพิ่งเปิดเครื่องมาเลย นี่นะฮะ ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มาดูกันต่อ มีแอปพลิเคชันอะไรติดมาบ้าง ตามนี้นะฮะ หน้าถัดไป ก็เรียกว่าแอปที่เป็นแอปขยะนะครับ ไม่เยอะมากนะครับ มาต่อที่แอปพลิเคชัน AnTuTu Benchmark กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นโมเดลตัวโมเดลตัวนี้จะเป็น เอฟ แปดสามสามสอง นะครับ Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง หกสิบสี่ บิตนะครับ ซี พี ยู อย่างที่บอกไป Snapdragon แปดสองศูนย์ นะครับ Renderer นะครับ ก็จะเป็น ห้าสามศูนย์ กล้องหลังตัวนี้สเปคผิดพลาดนะครับ เพราะว่า AnTuTu อาจจะไม่รู้จัก RAM นะครับ ให้มา สาม กิกด้วยกัน Storage อย่างที่บอกไป หกสิบสี่ กิก ต่อมานะครับ ของหน้าจอ หน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Multi-Touch สิบ จุดด้วยกันนะฮะ คงไม่ต้องเทส ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด ตัวแบตเตอรี่นะครับ ที่ให้มาตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ ส่วนเซนเซอร์นะครับ เริ่มจาก เอ็น เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ ตัวเซนเซอร์มีอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะครับสำหรับตัวเซนเซอร์ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะครับ เราต้องมาลอง benchmark กันก่อนเลยนะครับ ว่าคะแนนของเจ้าตัวนี้จะทำคะแนนออกมาได้เท่าไหร่นะครับ ไปชมกัน คะแนนออกมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกือบแสนสองเลยนะครับ คะแนนออกมาขนาดนี้ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ คะแนนในส่วนต่างๆ ยู เอ็กซ์ ครับ ซี พี ยู และอย่างสุดท้ายเป็น แรม นะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ กับ AnTuTu Benchmark ไปต่อกันที่ ที ดี Mark กันต่อ มาดูคะแนนของ ที ดี Mark กันต่อนะครับ ที ดี Mark นะครับ ตัวที่ผมจะใช้นะครับ ก็จะเป็น Slingshot สามจุดศูนย์ นะครับ เพราะว่าตัว สามจุดหนึ่ง เนี่ยจะรันเป็น ทู เค นะครับ ซึ่งหน้าจอของตัวนี้เนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี เท่านั้นนะครับ ผมจะรันเป็น สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็น Full เอช ดี เฉยๆ เริ่มกันเลย คะแนนนะครับ ออกมาแล้ว สองพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน สกอร์ทางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะให้ซูมเข้าไปดูใกล้ๆ สกอร์ก็ตามนี้เลยนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับเป็น Snapdragon แปดสองศูนย์ ผมจึงอยากลอง Geekbench สี่ อีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับสำหรับคะแนนตัวนี้ผมจะรันของ ซี พี ยู ก่อนละกัน ซี พี ยู Benchmark เริ่มกันเลย คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับ ซี พี ยู Bench นะครับ ก็ Single Core จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง คะแนนนะครับ ส่วน Multi Core จะอยู่ที่ สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน มาดูคะแนนของ Compute กันต่อนะครับ รันกันเลย คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับ Compute คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพันยี่สิบเอ็ด คะแนน มาต่อกันที่แอปพลิเคชันของตัวกล้องกันบ้างนะครับ เข้ามาในหน้า Setting อันแรกเลยก็จะเป็น Self Timer นะครับ ปรับสีและก็แสงนะฮะ Resolution มีเท่าไหร่บ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ สูงสุดที่ ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ต่ำสุดที่ แปด ล้านพิกเซล ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นภาพ สี่ต่อสาม ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็จะมี Object Tracking นะครับ เอ่อ นี้เปิดไว้ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดู Auto Capture อ่า เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูไปเลย หมดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตัวโฟกัสที่ผมบอกว่าเขาฉลาดนะฮะ นี่เลย อ่ะ คำ คำ คำว่า Overclock Zone นี่นะ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ พอโฟกัสเนี่ยเขาจะจับเลยนะครับว่าตัวโฟกัสเนี่ยมันมีขนาดไหนนะครับ แล้วผมลองโยกซ้ายโยกขวาดูนะครับ จะเห็นนะครับกรอบเหลืองๆตัวนี้เนี่ยเขาจะโฟกัสตามไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะ ผมจะถอยออกมา เขาก็ยังจับอยู่นะครับ เข้าไปอีก นี่ครับ โฟกัสเขาก็จะเดินตามเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกดโฟกัสใหม่ จะลองด้านหลังนะครับ เป็นกล่อง ซี พี ยู นะครับ นี่นะฮะ ผมโยก เขาจะตามตลอดนะฮะ ถอยหลังก็ตาม นี่นะฮะ โฟกัสเนี่ยเขาปรับให้เราตลอดเลย เรียกได้ว่าการถ่ายภาพนี่เป็นเรื่องง่ายเลยนะฮะ นี่นะฮะ ยังไงก็ชัดอยู่ตลอดเวลา ก็เรียกได้ว่าแจ๋วนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับ ก็จะมีพื้นฐานนะครับ ตัวแอปพลิเคชันจากทาง Sony คนที่เคยใช้กล้องของ Sony อยู่แล้วนะครับ น่าจะรู้กันดี อ่า ไม่ใช่กล้องสิ ต้องบอกสมาร์ทโฟน ก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราใช้นะฮะ โหมดการถ่ายวิดีโอ ต่อกันที่โหมด manual นะครับ โหมด manual เนี่ยแน่นอนครับว่าหลายๆคนที่ชอบถ่ายรูปน่าจะได้ใช้กันนะครับ ตรงนี้อันแรกนะครับ มีอะไรมาให้ใช้บ้าง อันแรกก็จะเป็น white balance นะครับ ก็มีตั้งแสงแบบที่เราชอบนะครับ อี วี นะครับ บวกสอง ถึงลบสอง Speed Shutter นะครับ สามารถตั้งได้สูงสุดที่ทับ สี่พัน ตามนี้เลย Auto Focus นะครับ จะเป็น manual ก็ได้ ในกรณีที่เราปรับโฟกัสเอง ตามนี้เลยนะฮะ ในหัวข้อ Setting จะมี ไอ เอส โอ เพิ่มมาแล้วก็ เอช ดี อาร์ เพิ่มมานะครับ ไอ เอส โอ ดันสูงสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ เอช ดี อาร์ เปิดนี่ ตามนี้เลย ในกรณีที่เราจะใช้ ไอ เอส โอ ที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะมีโหมด Scene ตัวนี้มาให้ใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เอาไปถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพ ทั่วๆไปนะครับ ถ่ายภาพกลางคืน หรือว่าจะถ่ายสัตว์นะครับ ทะเล หรือว่าปาร์ตี้นะครับ เลือกการใช้งานเลยสำหรับสปอร์ตก็มี ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น preset ที่เขาตั้งมาให้เหมาะกับการใช้งานอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เอาไปใช้เนี่ยมันก็สะดวกสบายเลย Firework ก็มีนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการ ทดลอง ตัวแอปพลิเคชันกล้องถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายภาพจริงๆให้ดูกัน มาทดสอบการเซลฟี่กันนะครับ กับเจ้า Sony เอ็กซ์ ซี ตัวนี้ ตอนนี้ผมก็เดินอยู่นะฮะ แล้วก็ถ่ายไปด้วย ก็กล้องหน้าอย่างที่เห็นนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ ภาพยังคมชัดอยู่ขณะแม้ผมเดินอยู่นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวมาต่อการสั่นกันที่กล้องหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองวิ่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะสวับไปกล้องหน้าเลย ตอนนี้นะครับมาทดสอบการสั่นที่กล้องหน้ากันนะครับ ผมพยายามโยกกล้องอยู่นะฮะตอนนี้ โยกเล็กน้อยเนี่ย ภาพแทบไม่ขยับเลยนะฮะ เรียกว่านิ่งมากๆ นี่ผมนี่ตอนนี้ผมโยกอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูนะครับ ต้องเรียกว่านิ่งมากๆเลยนะครับ คลิปเมื่อกี้ที่ผมถ่ายไปนะครับ จะเป็นคลิป สามสิบ เฟรมนะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป หกสิบ เฟรม Full เอช ดี นะครับ ตอนนี้ผมโยกกล้องอยู่นะฮะ ต้องเรียกว่านิ่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่ง นิ่งจริงๆเลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Sony Xperia XZ ตัวนี้นะครับ ต้องเรียกได้ว่าคุณภาพไฟล์ของกล้องที่ได้ออกมานั้นนะฮะ คุณภาพดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายภาพนิ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ แต่ผมชอบนะครับในส่วนของวิดีโอที่ผมทดลองถ่าย ทดสอบการสั่นของเขาเนี่ย ขนาดผมถืออยู่เฉยๆนะครับ กดอัดแล้วผมลองโยกอย่างเงี้ยนะครับ ที่ต้นคลิปผมพูดอยู่นะครับ ว่าตอนนี้ผมโยกผมโยกประมาณอย่างนี้เลยนะฮะ ภาพที่ได้จากตัวโทรศัพท์เนี่ยเห็นว่านิ่งอยู่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวกันสั่น ห้า แกนของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับ ไม่ใช่แบบว่ากันสั่นนิดๆหน่อยๆนะครับ เยอะเยอะมากนะครับผมโยกโยกนี่ถือว่าเยอะเลยนะครับ มุมที่แบบว่าต้องเชิดคว่ำแล้วอย่างนี้ แต่ว่ามันก็ยังออกมานิ่งนะครับ ตรงนี้ต้องเรียกได้ว่ามันสุดๆจริง ๆ นะครับ นอกจากคุณภาพไฟล์ที่อ่านอกจากรูปไฟล์ที่ผมถ่ายมาให้ดูแล้วนะครับของ OverclockZone เองเนี่ยก็จะมีรูปถ่ายจากช่างกล้องมืออาชีพ ก็จะเป็นไฟล์ demo มาจากทาง Sony นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปถ่ายพวกอ่าเขาจะทดสอบให้ดูเรื่อง Laser Focus นะครับ กับพวกปรับ Speed Shutter นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวคนตัดต่อนะครับ น่าจะเอารูปขึ้นมาให้ตอนหลังคลิปหรืออะไรตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันเอานะครับ คุณภาพไฟล์ออกมาดีจริง ๆ นะฮะ นอกจากนั้นนะครับ เรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ผมทดสอบฟังดูแล้วนะครับ ก็ถ้าให้ผมถ่ายคลิปไปแล้วอัดเสียงเข้าไปในตัวไมค์ของผมนะครับก็เสียงมันก็ไม่รู้หรอกครับว่าดีไม่ดี ตรงนี้ผมสรุปให้เลยนะครับ เสียงที่ออกมานะครับ คุณภาพดีนะครับ ก็เรียกได้ว่ารายละเอียดเสียงเนี่ยครบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนชอบเสียงดังอาจจะไม่ถูกใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเสียงที่เข้าออกมาเนี่ยครับผมปรับดังสุดแล้ว เสียงก็จะไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ตามสไตล์ของ Sony เพราะว่าเขาจะถ้าดังเกินไปเนี่ยผมคิดว่าคุณภาพเสียงอ่ะมันคงไม่ดีแล้วล่ะฮะแต่ว่าคือตรงนี้เนี่ยเขาล็อกไว้นะครับ อยู่ในโซนนี้ดังที่สุดนะครับ แต่ว่าเสียงยังดีอยู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเสียงมันไม่ดังมาก แต่คุณภาพดีแล้วกันนะครับ รายละเอียดเสียงครบ ตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาพูดถึงราคากันแล้วนะฮะสำหรับคนที่รอคอยกันอยู่นะครับ ราคาของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองเก็บตังค์กันดูนะครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆ หรือว่าคนมีตังค์อยู่แล้วก็รีบไปหาซื้อใช้นะครับ เพราะว่าด้วยรูปลักษณ์ทุกอย่างแล้วที่ผมลองจับลองเล่นเนี่ย ผมคิดว่ามัน perfect นะครับ จับมันก็จับถนัดมือนะครับ ถ่ายภาพก็ดีนะครับ ซี พี ยู ก็เร็วนะครับ แล้วจะรออะไรอยู่ครับ ไปซื้อเลยนะครับสำหรับสาวก Sony วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Sony ประเทศไทยมากครับ ที่ส่ง product ดีๆอย่างนี้มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZone ที วี ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ